สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี อีกครั้งนะคะ วันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะคะ กับคันนี้รถ Toyota Corolla Altis ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ค่ะ มาด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย รถเข้ามาปุ๊บ เอ็มจัดให้เลยค่ะ พาชมรอบคันนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้นะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะคะ จัดให้สดๆร้อนๆเลยค่ะ รถเข้าโกดังปุ๊บ จัดให้เลยค่ะ เอาด้านหลังกันหน่อยนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ถ้าล้างนี่แจ่มๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ รถเดิมๆนะคะ ไปค่ะ ชมเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหกพันแปดสิบเอ็ด กิโลนะคะ เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงเช่นเคยนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ บอกนะคะ ถ้าสปาอีกนิดนึงนะคะ แจ่มๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ น้ำมันนี่ประหยัดแน่นอนค่ะ กับรถ Altis นะคะ เป็นรถยนต์ขนาดกลางแต่ประหยัดน้ำมันมากนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์ได้หมดเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีตัวเสียบ charger นะคะ ได้สองจุดเลย วันนี้เอ็มก็ให้ราคาพิเศษเช่นเคยนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นี่เลย สองพันสิบแปด แท้นะคะ วันนี้ราคาพิเศษค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้เลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์นะคะ หนึ่ง ปีเต็มไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาดูนะคะ ให้ เอ็ม วิดีโอคอลนะคะ จัดให้นะคะ สวยๆ แบบนี้ต้องรีบแล้วค่ะ ที่รถดีเด็ดออโต้ของเราค่ะ ปักหมุดเลย รถดีเด็ดออโต้ค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ถ้ามาไม่ถูก แอดไลน์โทรสอบถามเอ็มได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์เอ็มอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมอะไรยังไงแจ้งเอ็มได้เลยนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้เลยนะคะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆ ให้ได้ดูกันทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ